สวัสดีครับพบกับเราคู่รัก Camping แล้วครับ วันนี้เราจะเดินทางไปที่ พัทยาครับ โอเคพร้อมแล้วเดินทางกันเลย สวัสดีครับเพื่อนตอนนี้เราอยู่กันที่เขาพระตำหนักนะครับ ชลบุรีครับผม ให้ดูบรรยากาศครับชายทะเลนะครับ ด้านหลังผมนี่เป็น เกาะล้านนะครับเพื่อน ตอนนี้เรานั่งชิวๆกันเลยครับบรรยากาศ ที่จุดชมวิวเขาพระตำหนักครับชลบุรีครับ นี่ครับ บรรยากาศรอบๆครับ เสียงหมาเห่าน่าดู <laughs> นี่ครับบรรยากาศ วันนี้มาธุระครับแหมวันนี้มานั่งชิวๆริมชายทะเลครับ รับลมทะเลไปเลยครับ สำหรับวันนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปชมข้างหน้าอีกนะ ตรงท่าเรือ ข้ามไปเกาะล้าน แล้วเดี๋ยวจะพาไปที่ถนนคนเดิน ของพัทยานะ นี่ครับ ข้าวเหนียวไก่ย่างครับ ลาบปลาตอง กับบรรยากาศ นี่ครับเพื่อนๆจุดชมวิวเขาพระตำหนักระวังรถ <laughs> นี่แหละครับเพื่อนนี่ บรรยากาศดีมากครับ นี่ ที่นี่ครับ ฝากรถไปเกาะล้าน300นะครับต่อคืนครับ นี่ครับเพื่อนๆตรงนี้จะเป็น ทาง ขึ้นเรือนะครับเพื่อนๆประมาณนี้ให้ดูรอบๆเลย นี่ครับประมาณนี้ สวยงามมากครับนี่ ถ้าใครจะไปเกาะล้านนะครับ เอารถมาได้นะครับมาฝากคืนละ300ครับ เกาะล้านก็จะอยู่ทางด้านนู้นนะครับ เมื่อกี้ผมไปตรง จุดชมวิวเขาพระตำหนักตรงด้านนู้นนะครับ โอเคครับเดี๋ยว เราจะไปเดินถนนคนเดินกันที่พัทยานะครับ ขอสัมภาษณ์นะครับเป็นไงบ้างครับ นี่บรรยากาศดีไหมครับ
สวยงามค่ะบรรยากาศดีมาก
บรรยากาศดีมากนี่ ขับรถไม่ต้องไกลครับนี่จากอยุธยา เพื่อสิ่งนี้ <laughs> เพื่อมาดูป้ายนี้โอ้โห เป็นไงครับตอนนี้ฝนจะตกนะเนี่ย โอ้ยนี่ให้ดูบรรยากาศครับ บรรยากาศดีครับที่นี่ เย็นๆครับนี่โอ้ พัทยานะครับโอเค ได้สวยสวยสวย สวยงาม ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปเดินถนนคนเดินพัทยานะครับ เราจอดรถกันที่ตรงป้ายนี้นะครับ สำหรับที่ว่าจอดรถฟรีครับ เดี๋ยวเราเดินกันไปครับ พลาดแล้วครับเพื่อนๆ ถนนคนเดินพัทยา ตอนนี้ 4:30 ครับฝนกำลังจะตก นี่ ไม่ได้เดินแล้ว เตรียมกลับ เพราะว่ากำลังทำถนนด้วย น่าจะเป็นกลางคืนนะ แต่ผมมีธุระเดี๋ยวกลางคืน โอเค เดี๋ยวงั้นพวกเรากลับกันก่อนเนาะ ประมาณนี้ <laughs> มาเดินตากฝนเล่น มาตั้งไกล โอเค ก็เดี๋ยวลากันไปที่ตอนนี้เลยแล้วกัน โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สองคนเราด้วยนะครับ เจอกันใหม่ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ โอเค ไป
กินเนี่ย กินที่ไหน
คุณพระ คุณพระหมูกระทะครับ
นี่ ของโปรด
อะไรอะ
หอยนางรม
โอ้ หอยนางรม
ไปสรรหากันได้เลย ห้องน้ำอยู่ตรงไหนวะ
ชลบุรีนะครับ คุณพระหมูกระทะครับ บาร์บีคิวซีฟู้ดนะครับ อิ่มละ198 บาทครับ ไม่จำกัดเวลานะครับ รวมเครื่องดื่มด้วย